สบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับหมอบ้านนอกคือเก่า มื้อนี้หมอสิ ไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง สิลงไปซักยาให้เด็กน้อยอยู่ ในบ้านพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านใกล้ๆบ้านน่ะยาวัคซีนพี่น้อง มาฉีดยาวัคซีนให้กับเด็กน้อยครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สิไปเกียมเครื่องอยู่ห้องหมอก่อนสิไปแวะห้องหมอก่อนพี่น้องไปเอาเครื่องไปเอา เอายาเอาวัคซีนเอา สิแรงเข็มฉีดยาพี่น้องอุปกรณ์ต่างๆนะไปพร้อมกันพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้องเลยไปพอกันอยู่หมองเฮ็ดเวียกไปเลย ตอนนี้ทีมงานเฮามาฮอดห้องการบ้านแล้วพี่น้อง แต่ว่าเด็กน้อยยังบ่ทันมา มากินขนม
ยักษ์
แพทย์นั่งขาคนเจ็บ แล้วอะไรกินข้าว แพทย์ยังกินข้าวอยู่
นี่แหละ ยัง
แพทย์ก็ยังกินข้าวอยู่
ซื้อได้ได้ก็ ซื้อได้ไหน
ทีมงานแพทย์ยังกินข้าวพี่น้องนั่งถ่ากินข้าว
ซื้อแม่ข้ามไร่บ่
คนเจ็บบ่มาถ่ายแล้วก็กินข้าวถ่าพี่น้อง
เมื่อวานนี่บ่มีผู้ใดถือจะเห็นบาปเขาเอาไปโรงเรียนเลยเด้อแซนเด้อ
ถ่ายรูปก่อน
ฮะ
ลูกสาวน่ะ
ไป
ลูกสาวน่ะไปโรงเรียนได้แล้ว มันว่าเป็นนี่เนี่ยมันว่าบ่เป็นนะฮอด
นี่แหละ เจ้าน่ะจักปีก่อน
อันแท้
เกิดปีได้ฮะ ก็บ่จื้อแล้ว อายุจักปีค่ะ
เอาบ่จือ
สิบอันสี่ปี เก้าสี่เก้าเก้าสี่
เกิดอันเกิดมันมีไล่สด
ไม่เด้อ
กำลัง
บ่เดี๋ยวนี้
<laughs> กำลังซักยา กำลังฉีดยาเป็นกำลังซักยาแล้วแหละพี่น้อง ถ้าก็ได้สองคนมันยิงมันนี่เนาะแต่ก่อนน้ำมันน่ะหลายๆกันว่า
บอมันถอดเข็มสามเข็มสี่แล้วมันอยากเบิด
มันอยากบาเลยเนาะ
มันเลยห่าง
เจ็บบ่เจ็บบ่
เพราะมันโดนมันห่างกัน
<laughs> บ่เจ็บดอก
อันนี้ก็คือซุมเจ้า
แล้วจะเข็มนะสองลัน สอง ครบบัดนี้บ่
หากแม่ตุ้มนะเริ่มหนึ่งใหม่ สบายดีบ่ เข็มสุดท้าย ขับเอวเลย
ถ้ามาหลายเทื่อคือบ่เห็นลงมาแต่กัน
บ่ได้อยู่บ้าน
อ่า คนในบ้านหลังก็นานครบแล้วเนาะ ปัญหาก็สิบสองปี
สิบสอง
บ่ได้ซัก ผ่าน <coughs> มามา ฮะ <laughs> มาสองเที่ยวเลย มาบ่เห็นไผบ่
มาให้พาจะมากลับลงไป
<laughs> สวนทางกันน้อยเดียวเนาะ
ก็เมื่อเบิดแต่บอก
เมื่อมาแล้วผู้มาก็เมื่อมาแล้ว
นางมาลินดา
มารินดา ซักแขน
จริงๆดู
ซักหมักแดง
เดี๋ยวหยอดมาละ
ผีนั่น
ซักเบิดแล้วนะ
ไอ้ซอยจะไปซักหมักแดงนำบ่
ยืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซักนำข่อยบ่
นี่นี่นี่ตัวเลขขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะ ได้ใส่สื่อได้เลยตัวใด
เห็นหมู่ละหาย ไปเออนะลูกยืนซื่อๆ
คันซักก็ซักในนี่แหล้วคันว่าซักน่ะ
แปดว่าได้นี่คือขบ
มันบ่หูที่ดังดักมันเบิ่ง
ผีไปจัก
ด้านจะไม้ข่อยพิษ
เนาะ
เออ
ยืนเบิ่งสองอะไร
เอามาใส่
อันจะมาซักเสือทุดท้ายนะซักแค้นจะเข็ม
ฮะ
สองบ่
มามาซักในนี่บ่ มาซักในนี่บ่
อีร้อยนี่ เออ
อ่ะ
สุดท้ายสุดท้ายตอนใดแล้วบัดนี้อยู่ห้องหมอใหญ่เดียวเนาะ
วางวางเดือนแปดนี่นะ
ซักให้สุดนี่นะ
เดือนแปด
วางเดือนแปดนี่
เดือนแปดนี่คือจะอยู่นี่เนาะ
อยู่ในนี้ไอ้โซซักซักจะเข็ม
ยันยันไม้ถึกยันไม้ผิดเนาะ
เข้มเข้มเดียว
เขา
เข็มเดียวบ่
เขาว่าครบแล้วเขาว่าหมอ
แม่นยันไม้ไม้บ่ถึกหอง
มามาบางใดนี่ก็หยอดเอา หยอดหรือยังก็กินยา
เยอะเอากินยาข้างในนี่
เออ
กินยา
ยันแม่นนั่นแล้ว
ครบแล้วเพิ่นว่า
แป้งใส่
เมื่อนั้นมีเดือนนั้นมี เจ อี บ่
นี่วางเราลงบันไดมีครบหมด
เดือนแปดเลย
เออเป็นแสน
ได้ไอ้โซ่ไว้ไว้
อืม
น่าจะ
ขึ้นบ้างลูกจังเนาะ
ไม้ผิดบ่
ครบแล้ว
มาซักกะยาซะ
ได้ได้ได้มันอีกคนได้มาสื่อ
เพิ่นก็เทื่อเพิ่นก็ว่า
มึงซื้อแม่บัดนี้มึงซื้อแม่
แม่ซักวางเดือนเก้า
ห้าสิบ
นี่
อืม
ห้าสิบ
เดือนเก้าเดือนเก้านี่ คุณนั่นเด้ซักครบแล้วบ่
ครบแล้วก่อน เรือเนี่ย
เหลืออีกมีเหลืออีก ครบก็บ่ได้ซักอ่ะ บ่ได้ซักซ้ำครบแล้ว
ได้กันนะจ๊ะ
แล้วหาก็มาบ่เนี่ย
เมียแต่ห้าก้น
เออ
ได้ผู้ใหญ่เนาะ
ตกไปซัก
ค่ะ
ว่า
เออเกิดได้จักเดือนแหละ
ฉีดยาพี่น้องมาฉีดยาเพิ่นมาฉีดยานำ พาลูกมาฉีดวัคซีน นี่คือเป็นผู้สุดท้ายแล้วพี่น้อง
อืมที่จะไปซักอยู่เมืองเนาะ
คือบ่มีไผมาแล้วบัดนี้พี่น้อง มาคลิปนี้ขอฝากสำหรับพี่น้อง คนมาสิคือสิมี ผู้สุดท้ายบัดนี้ ขอฝากสำหรับพี่น้องติดตามชมคลิปหน้าพี่น้อง
ตัวนี้มันเป็นลงขอบอัน